สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและคิดถึงทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันจันทร์นะครับ อ่าพ่อใหญ่บ่ทันได้เปิดร้านเด้อครับตื่นเช้ามาก็ประมาณพ่อใหญ่ตื่นประมาณตีห้านะครับก็มา อ่าทำความสะอาดร้านแหน่แล้วก็ตกแต่งร้านนะครับว่าพ่อใหญ่ อ่าสิ อ่า อ่ามาทำการค้าขายตอนเช้านะครับมาวางแผนไว้ว่าสิขายหมูปิ้งนะครับแต่เช้า ฮอดจักสองโมงก็เปิดร้านเนาะครับ อ่ามื้อวานพ่อใหญ่ได้ไปซื้ออ่า ว่าสิแกงหน่อไม้เนาะครับซื้อหน่อไม้ต้มมาซื้อมาไว้ใส่ตู้ไว้นะครับแต่ว่าว่านวันอาทิตย์ลูกค้าหลายพ่อใหญ่ก็เลยบ่ได้แกง นะครับตอนเช้าพ่อใหญ่ก็เลยมาเตรียมนะครับ อ่าเพื่อจะแกงหน่อไม้กินข้าวเช้านี่แหละครับก็เลย จะมานำเสนอนะครับ สูตรแกงหน่อไม้นะครับ อาจจะเป็น อ่าสูตรมุกดาหารเนาะครับแต่ว่าแต่ละพื้นถิ่นเนาะครับบ่ว่า อีสานเหนืออีสานใต้เนาะครับก็บ่คือกันเนาะครับ อ่าพ่อใหญ่สิยกตัวอย่างนะครับ บางแห่งเพิ่นก็ใส่ หัวสิงไคในการแกงหน่อไม้ บางแห่งเพิ่นก็ใส่น้ำยานางบ่เข้มข้นจังซี่เนาะครับเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างบางบางตอนนะข้าวเบียร์เพิ่นบ่หลายนะครับเอ่อเพิ่นอาจ อ่าถ้าถ้าสูตรทางบ้านเฮาเนาะครับเอ่อสูตรมุกดาหารบ้านพ่อใหญ่เนาะครับ ส่วนมากนะครับจะจะมีคันใส่ผักหอมไห้ก็สิบ่ใส่ผักกะแยง อ่า คันใส่ผักอีตูก็สิบ่ใส่ผัก ขาจังซี่นะครับ ส่วนมากหรือใส่รวมกันก็ได้นะครับบ่มีกฎตายตัวเด้อครับ แต่ว่าของพ่อใหญ่ก็ใส่ผักกะแยงพ่อใหญ่ก็สิบ่ใส่ ผักขาหรือผักหอมไห้นะครับ หรือผักอีตูนะครับ จะใส่เป็น สัดเป็นส่วนไปเนาะครับ อันนี้คือสูตรนะครับพ่อใหญ่มา อ่าบอกให้ฟังเป็นขั้นเริ่มต้นเนาะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่บ่ได้หน่อไม้สดเนาะครับได้หน่อไม้ถุงหน่อไม้ต้มแต่ว่าก็โอเคอยู่ครับ นะครับ อ่าพ่อใหญ่ก็บ่ได้กินล่ะครับ เพราะว่า เอามากินกับป่นกับ มันนั่นนี่พ่อใหญ่ตัดละทุบเนาะครับทุบคือบ้านเฮาเนาะครับ อันนี้พ่อใหญ่ซื้อมานะครับ อันนี้บักบวบเด้อครับขาดบ่ได้นะสูตรของพ่อใหญ่บักบวบ เห็ดตามจริงก็มีเห็ดบดเห็ดขอนขาวก็ได้หรือว่าเห็ดหยังก็ได้เนาะครับเห็ด นางฟ้าแต่ว่ามื้อนี้พ่อใหญ่บ่ได้เห็ดนางฟ้าบ่ได้เห็ดบดเห็ดขอนขาวพ่อใหญ่ได้เห็ดเข็มนะครับถุงหนึ่งแล้วก็ อ่า เห็ดหูหนูเนาะครับอ่า อ่ามูลค่าก็ประมาณห้าสิบบาทเนาะครับหน่อไม้ก็ห้าสิบบาท บักบวบอีกยี่สิบบาทผักกะแยงนี่กำละสิบเนาะครับพ่อใหญ่ซื้อมาสองกำ อ่าตัวทั้งใต้นี่พ่อใหญ่ใส่ตู้เย็นไว้มันจะเน่าแน่เนาะครับบ่แม่นเน่าหรอกครับมัน พ่อใหญ่ลืมห่อกระดาษนะครับมันก็เลยพ่อใหญ่ไปซื้อใหม่มาอีกนะครับสิบบาทมาเพิ่ม อ่าบักพริกเป็นบักพริกกะเหรี่ยงเนาะครับอันนี้อ่าพ่อใหญ่ใส่เป็นพริกหลอเด้อครับตัวนี้พริกหลอประมาณห้าหกหน่วย อันนี้พริกตำเนาะครับพ่อใหญ่ใส่จินดามาสี่หน่วย นะครับสามหน่วยแล้วก็เป็นบักพริกกะเหรี่ยงนะครับอ่าความเผ็ดนี่แล้วแต่ผู้มักนะครับอ่าสูตรของพ่อใหญ่บ่มีหอมบ่มีกระเทียมเด้อครับบ่มีตะไคร้ ตำแต่ใส่กับข้าวเบียร์อันนี้ข้าวเบียร์พ่อใหญ่ใส่ค่อนข้างหลายเนี่ยนะครับเข้มข้น นะครับเกือบครึ่งถ้วยน้อยเกือบสวดแล้วครับ อ่าพ่อใหญ่อาจจะตำบ่เบิดเนาะครับแต่ว่าก็ใส่หลายเติบพ่อใหญ่มาไว้ อ่าสูตรของพ่อใหญ่ก็มีจิ้งหรีดนำครับจิหล่อก็ได้หรือว่า อ่า เป็นจุดจี้ก็ได้นะครับแต่บ่มีก็บ่เป็นหยังมื้อนี้พอได้พ่อใหญ่ไปได้ อ่าจิ้งหรีดมาสามสิบบาทเนาะครับตัวนี้ถ้วยน้อยหนึงเนาะครับนี่สามสิบบาทพ่อใหญ่อาจจะบ่ใส่เบิดเนาะครับใส่ครึ่งหนึง อีกครึ่งหนึงพ่อใหญ่ก็สิอ่าไปกิน อ่ากระปูดองครับพ่อใหญ่ซื้อมายี่สิบบาทเนาะครับสิบตัวนะครับ อ่าพ่อใหญ่มาใส่ ประมาณห้าตัวนะครับ กับปูดองนะครับเฮ็ดให้มันมีรสชาติ อ่า ยานางนี่เป็นยานางคั้นเอาเด้อครับนี่พ่อใหญ่คั้นใส่กะละมังเห็นบ่ครับนี่เศษมัน นะครับเป็นยานางคั้นพ่อใหญ่กรองแล้วนะครับประมาณถ้วยกับไข่หนึ่งเนาะครับ ตามสูตรมันนะครับถ้ามันหน่อยมันหลายก็เติมน้ำเอาครับเอามาเติมน้ำอยู่นี่คั้นแล้วเพิ่มเอา นะครับ อันนี้คือสูตรของพ่อใหญ่เด้อครับนี่บักบวบนะครับอ่าหน่อไม้มื้อนี้เป็นหน่อไม้ต้มเนาะครับพ่อใหญ่ทุบแล้วผักกะแยงนะครับเห็ด พริกนะครับมีเท่านี้นะครับขั้นตอนก็ ทุกคนก็เคยแกงเนาะครับไอ้พวกปลาแดกพวกผงชูรส เกลือหรือน้ำปลาน่ะอยู่ต่างหากเด้อครับพ่อใหญ่เอาแต่ หลักๆมันมาให้เบิ่งเนาะครับ อันนี้เป็นสูตร ของพ่อใหญ่เด้อครับขั้นตอนแกงพ่อใหญ่อาจจะบ่ได้แกงให้เบิ่งเนาะครับเพราะเพราะพ่อใหญ่อยู่ผู้เดียวนะครับบ่มีถ่ายให้เนาะครับมันลำบากเนาะครับครัวมันก็น้อยพร้อมเนาะครับ อันนี้เป็นอ่าแกงหน่อไม้ พ่อใหญ่สิเว้าราคาในกรุงเทพบัดนี้ครับถ้วยนี้เนาะครับหม้อนี้เนี่ย ตกประมาณ สองร้อยกว่าบาทครับ สองร้อยนะครับถึงยานางยานางพ่อใหญ่ซื้อมาสองกำ กำละสิบกับปูยี่สิบกับบ่เบิดดอกครับจิ้งหรีด แล้วก็บักพริกกะเหรี่ยงก็สิบบาท ผักกะแยงก็ยี่สิบ หน่อไม้นี่ห้าสิบแต่พ่อใหญ่มากิน กับป่นเก็บเบิดแล้วครับเหลือไว้นี่บักบวบ เห็ด อ่าคันบ่ถึงสองร้อยก็ยังบ่หลายเนาะครับอันนี้คืออ่าแกงหน่อไม้แกงแกงหนึ่งเนาะครับแต่ว่าก็คุ้มค่าเนาะครับถ้าเราไปซื้อ นะครับพอไปซื้อห้าสิบบาทก็ได้บ่หลายนะครับสี่สิบห้าสิบก็ได้ถุงหนึ่ง ก็กินคาบเดียวนะครับอันนี้พ่อใหญ่อาจจะกินได้หลายคาบนะครับมัน คันมันเหลือเราก็ใส่ตู้ไว้เนาะครับ อ่า ขั้นตอนแกงพ่อใหญ่อาจสิบ่ได้แกงให้เบิ่งเด้อครับแต่ว่าหลังจากแกงแล้วนะครับพ่อใหญ่กินแล้วพ่อใหญ่สิถ่ายให้เบิ่งว่าหน้าตามันเป็นจั่งใดนะครับ อ่า คลิปนี้พ่อใหญ่มานำเสนอนะครับการ ร่วมนะครับการร่วมเครื่องปรุงแกงหน่อไม้สูตรบ้านพ่อใหญ่เนาะครับสูตรมุกดาหารก็คือพ่อใหญ่เว้าบ่มีกฎตายตัวเด้อครับ อ่าแล้วแต่ผู้สิ ใส่อิหยังก็ได้ที่พ่อใหญ่เว้านี่หมายถึงว่าสูตรของพ่อใหญ่เฮ็ดเป็นประจำเนาะครับ อ่า คลิปนี้ก็สิเป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยเนาะครับสำหรับคนที่ กำลังคิดอยากแกงหน่อไม้เนาะครับแซ่บๆเนาะครับ อันดับแรกก็คือน้ำปลาแดกเด้อครับคันน้ำปลาแดกแซ่บก็คือแซ่บเนาะครับปลาแดกถ้าเป็นปลาแดกปลาเค็ง หรือปลาแดกตอนเราก็ต้มเอาน้ำมันเนาะครับมันถึงสิมีรสชาติ แซ่บนะครับคลิปนี้พ่อใหญ่ขอตัวกันเด้อครับสวัสดีครับ